อ็นดูและสงสารน้องเป๊ปปี้มากๆค่ะ ผลการประกวดออกมาแล้วนะคะสำหรับน้องเป๊ปปี้กับการประกวด Miss Grand U S A ในครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเป็นใจให้เป๊ปปี้มากนัก โดยเฉพาะรอบชุดราตรีจะสังเกตได้นะคะว่าเป๊ปปี้ไม่สามารถขยับได้เพราะกระโปรงดันไปติดกับเวที และทำให้น้องต้องลงไปนั่งแกะชุด ถือเป็นมิติใหม่ในการแก้ไขสถานการณ์แบบจริงใจ แต่อาจทำให้ไม่ประทับจิตประทับใจคณะกรรมการจนทำให้เป๊ปปี้เข้ารอบเพียงแค่ สิบ คนสุดท้ายและได้รางวัลรองอันดับ ห้า มาครอง ส่วนราเชลคู่ปรับเป๊ปปี้ครั้งนี้ก็ไม่สามารถคว้ามงมาได้แต่ได้รางวัลที่ สาม มาครอง ส่วนผู้คว้ามง Miss Grand U S A ก็คืออีวานนากราเซีย เจ้าของสถาบันสอนบุคลิกภาพและนางงาม เธอคลั่งไคล้ในการประกวดนางงาม และเธอก็เพิ่งไปดู Miss Universe ที่เม็กซิโกที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้เธอได้เป็นตัวแทนของ ยู เอส เอ ได้มาประกวด Miss Grand International ที่ประเทศไทย ก็ถือว่าจบกันไปกับอีกหนึ่งความฝันของน้องเป๊ปปี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเป๊ปปี้ถึงแม้เส้นทางการเป็นนางงาม Miss U S A แล้วก็ Miss Grand ได้จบลงไป เราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปค่ะว่าเป๊ปปี้จะลงประกวดเวทีไหนอีกหรือเปล่า